ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตาเงินล้าน หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี พระปิดตารุ่นนี้เอง เมื่อทางวัดนำออกมาให้บูชา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทำให้ทางวัดได้รับเงินทำบุญ ร่วมกับพระพิมพ์อื่นๆ รวมกันแล้วได้เงินถึง หนึ่งล้านบาทเศษ นับเป็นครั้งแรกที่ทางวัดมีเงินล้านบาท จึงเรียกชื่อพระปิดตารุ่นนี้ว่า พระปิดตาเงินล้าน นับว่าเป็นพระปิดตาที่มีทั้งพุทธคุณสูงส่ง และมีชื่อที่เป็นมงคลอย่างมาก ด้านหน้าองค์พระนิ้วมือชัดเจน ติ่งหูยาวลงมาเกยไหล่ ใบหูชัดเจน ล่องลึกระหว่างขาลึกคมชัด ส่วนด้านหลังเป็นยันตีนิสิงเห ขอบด้านหลังมีเนื้อปิ้นบ้าง พิมพ์อักขระยันต์ชัดเจน พระปิดตาที่ได้รับความนิยมสูงมากเป็นอันดับต้นๆ ผู้ที่นำไปบูชาล้วนประสบพบเจอความสำเร็จ มีเงินทองหมุนเวียนคล่องตัว และปากต่อปากทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทวีคูณ จำนวนการจัดสร้างเนื้อผงใบลานตะกรุดเดี่ยวนี้สร้างจำนวน สามพันเก้าสิบเอ็ด องค์ เนื้อผงใบลานตะกรุดคู่จำนวนการจัดสร้าง ห้าร้อยสี่สิบแปด องค์ เนื้อเกสร เนื้อผงเกสรตะกรุดเดี่ยวสร้าง สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ องค์ ขนาดองค์พระกว้าง สอง เซนติเมตร สูง สองจุดหก เซนติเมตร เหมาะสำหรับผู้หญิงคล้อง พุทธคุณของพระปิดตารุ่นนี้เชื่อกันว่า มีโชคลาภและเป็นเมตตามหานิยม หนุนเงินหนุนทอง มีเงินทองใช้จ่ายคล่องตัว พระราชสังวราภิมล หรือหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโน เป็นอดีตเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพี เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดธนบุรีในอดีต เป็นพระคณาจารย์ที่รู้จักกันดี ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทุกชนชั้น ท่านพร้อมด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมี หลวงปู่โต๊ะนั้น ท่านเป็นพระที่มีศีลวัตรปฏิบัติอันงดงาม มีกิริยามารยาทที่ดูแล้วน่าเลื่อมใสศรัทธา และมีความสุภาพอ่อนโยน มีความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ และท่านได้เคยเจอเกี่ยวกับโรคระบาด หลวงปู่ท่านเห็นหลายคนไม่สบาย ท่านก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะท่านเองก็เป็นโรคนี้ด้วยเหมือนกัน ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอให้ท่านจงหายจากโรคนี้ แต่ถ้าท่านหมดบุญแล้ว ก็ขอให้ท่านมรณภาพ ตกตอนกลางคืน ท่านได้นิมิตว่า หลวงพ่อบ้านแหลม ได้นำน้ำพระพุทธมนต์มาเจริญให้ พอท่านตื่นมา ท่านก็มาดื่มน้ำพระพุทธมนต์ และสุดท้ายท่านก็หายจากโลกนี้ พระเครื่องของท่านมีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์เล่าขานมากมาย ตั้งแต่เหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย หลวงปู่โต๊ะนั้น ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพี เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถึง ห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนกระทั่งมรณภาพ รวมสิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสาม พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่